สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ วิดีโอนี้จะเป็น part ที่ สอง ของ VALKYRIE ELYSIUM เอาจริงๆถ้าวัดแค่ความรู้สึกตอนเห็น trailer อันแรกผมเฉยๆนะ คือไม่ได้บวกไม่ได้ลบนะครับ เล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้ แต่ว่าพอเห็นตัวอย่างอันนี้พลังบวกก็มาเต็มๆ เพราะว่าเกมนี้ผมบวกเข้าไปใน Wish List เรียบร้อยแล้ว เพราะ gameplay ดูน่าสนใจน่าเล่นมากๆครับ ทั้งนี้ข้อมูลที่ผมได้จาก trailer ตัวล่าสุดมีข้อสังเกตอะไรบ้าง วิดีโอนี้มาสรุปให้ฟังครับ จุดแรกก็คือไทม์ไลน์ของเกม อย่างที่บอกไปในวิดีโอตอนก่อนนะครับว่า VALKYRIE ELYSIUM จะเป็นภาคต่อจาก Valkyrie Profile อย่างเต็มตัว ไม่เหมือนภาค สอง ที่เป็นเหตุการณ์ย้อนกลับไปก่อนหน้าภาคแรก หนึ่งร้อย ปี ทีนี้ถ้าพิจารณาจากบทสนทนาของตัวละครในเรื่องก็พอจะยืนยันได้แล้วละครับว่าในท้ายสุด สงครามแร็กนาร็อกก็เกิดขึ้นแล้วก็จบลง แต่ทว่าโอดินไม่ได้ตายแบบในตำนานนอร์สต้นฉบับเขายังรอดมาได้นะครับ แล้วก็ยังมอบหมายภารกิจรวบรวมนักรบให้กับ Valkyrie ต่อไป ทว่าการหาคนเข้าตี้ในคราวนี้ยังไม่มีระบุแน่ชัดนะครับว่าทำไปเพื่ออะไรครับ แต่ถ้าให้ผมคาดเดาจากสถานการณ์ในเรื่อง เป็นไปได้ที่โลกณปัจจุบันนั้นได้รับความเสียหายอย่างมากจากสงคราม ก่อเกิดเป็น monster และตัวอันตรายที่กระจัดกระจายออกไปยังพื้นที่ต่างๆบนโลก ส่งผลให้ภารกิจของตัวเอกจึงเป็นการรวบรวมสมาชิกนักรบเพื่อไปจัดการกับ monster เหล่านั้น กระทั่งความจริงบางอย่างก็ถูกเฉลยออกมาว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังสัตว์ประหลาดเหล่านี้กลับเป็น Valkyrie อีกคน จากตัวอย่างโอดินบอกว่าเธอคือ Second Class ซึ่งถ้าเอาตามความเข้าใจของผมนะครับมันอาจจะหมายถึง Valkyrie ชั้นสูง หรืออาจจะหมายถึง Valkyrie รุ่นที่สองที่โอดินก่อตั้งขึ้นก็ได้ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นอย่างหลังมากกว่านะ ประเด็นในเรื่องตรงนี้เลยน่าสนใจนะครับ เพราะมันทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่าทำไม Valkyrie รุ่นที่สองที่มีชื่อว่าเฟนเรียคนนี้จึงหักหลังโอดิน ทำไมชื่อของเธอจึงเป็นชื่อเดียวกับหมาป่าเฟนเรียบุตรแห่งโลกิ ประกอบกับถ้าอ้างอิงจาก Norse Mythology เฟนเรียคือคู่ปรับของโอดิน และเขายังเป็นคนจบชีวิตออลฟาเธอร์ลงในศึกแร็กนาร็อกอีกด้วย สมมติฐานในเรื่องของผมก็เลยคิดว่าในตอนท้ายมันอาจจะมีความเป็นไปได้ที่ตัวเอกจะย้ายข้างไปอยู่ฝั่งเดียวกับเฟนเรียเมื่อค้นพบว่าอันที่จริงแล้วแร็กนาร็อกนั้นยังไม่ได้จบลงตามคำกล่าวอ้างของโอดินนะครับ สงครามยังดำเนินอยู่จนมาถึงปัจจุบัน และนี่กำลังเข้าสู่ช่วงเวลาชี้ขาด ประกอบกับ character ของโอดินที่ดูมีความร้ายกาจแอบแฝงอยู่กับซีนที่ monster ร่างสีดำตัวนี้ปรากฏตัวเพื่อบอกว่าเขาอยากเจอ Valkyrie นะครับและเขาไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายเรา เราคงได้รู้ความจริงบางอย่างจากฉากนี้ครับ ฉะนั้นบอสใหญ่ของเกมจึงอาจจะเป็นโอดินก็เป็นไปได้ ในแง่ของนักรบเอนเฮเรียในตัวอย่างจะปรากฏให้เห็นทั้งหมด สี่ คนนะครับ ตัวละครคนแรกเป็นอัศวินที่ต้องสูญเสียบ้านเมืองและคนรัก คนที่สองเป็นนักธนูที่มีปมเรื่องการอยากกลับไปแก้ไขความผิดพลาดในอดีต คนที่สามมีชื่อว่าคริสโตเฟอร์ เธอมี character กับชุดที่เหมือนกับสายอาชีพ Crusader เลยครับ ปมเนื้อเรื่องของเธอก็คือความต้องการในการปกป้องเมืองตนเองแบบเดียวกับบรรพบุรุษของเธอและคนที่สี่จอมเวทไทก้าที่เมืองของเธออยู่ในสภาพถูกเผา เธอบอกว่าหน้าที่ของเธอก็คือการปกป้องดูแลเมืองแห่งนี้ครับ ประกอบกับการที่เธอใช้เวทไฟผมก็เลยคิดว่าเธออาจจะใช้เวทมนต์ผิดพลาดจนทำให้เมืองพินาศลงในที่สุด ฉะนั้นเอนเฮริอาแต่ละคนก็น่าจะมีปมของตนเอง ส่งผลทำให้พวกเขาไม่ได้ไปสู่วาฮาร่าในศึกแร็กนาร็อก ทว่าการได้พบกับ Valkyrie ในภาคนี้จึงเป็นเหมือนการชำระล้างบาปในคราวก่อนที่อาจจะทำผิดพลาดละเลย หรือว่าการทำภารกิจไม่สำเร็จ พวกเขาจึงได้รับโอกาสให้แก้ตัวอีกครั้งนั่นเองทีนี้ในด้านของ gameplay นะครับ โดยเฉพาะฉากสู้ผมคิดว่า เอนเฮริอาจะเป็นตัวละครที่ใช้ เอ ไอ ควบคุมครับทว่าผู้เล่นจะเป็นคนออกคำสั่งให้พวกเขาใช้ skill พิเศษโดยการกด อาร์ หนึ่ง หรือว่า อาร์ สอง ก็เป็นไปได้ที่เราจะเลือกตัวละครเข้าปาร์ตี้ได้ทีละสองคน แต่ละปุ่มก็แทนตัวละครทั้งสองที่เลือก หรือว่าในฉากสำรวจเมือง เอนเฮริอาก็จะมี skill เฉพาะตัวที่ช่วยเปิดเส้นทางให้ เช่นไทก้าที่ใช้เวทไฟของเธอทำลายหนามที่ขวางทาง ในฝั่งของ User Interface ฝั่งขวาก็จะเป็นช่องอาวุธ สอง ช่องกับไอเทมเติมเลือด ตามเนื้อเรื่องกับ Mission Objective ที่ขึ้นมาบริเวณฝั่งขวาของจอนั้นระบุว่า หนึ่งในภารกิจของเราก็คือการตามหา Four Gift ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือหอกกุงเนียที่เป็นอาวุธประจำตัวของโอดิน ก็เท่ากับว่าอาวุธตามตำนานนอร์สเหล่านี้จะกลายมาเป็นอาวุธประจำตัวให้กับ Valkyrie และเราสามารถกดสลับใช้ไปมาได้ด้วย บอสที่ปรากฏตัวในตัวอย่างก็มีหลายตัวเลยครับ แต่ที่เราเห็นชื่อก็จะมีคาริบดิส sea monster ที่มีบันทึกเอาไว้ในตำนานกรีก คู่ปรับของเธอก็คือโอดิซิอุสนะครับ หรือว่าบางความเชื่อก็ระบุว่าคาริบดิสเป็นบุตรของโพไซดอนและก็ไกอา monster ระดับบอสอีกคนมีชื่อว่าเนกฟาไทกาถ้าแยกวิเคราะห์ตามชื่อนะครับเนกฟาคือชื่อของเรือที่ทำจากเล็บมือเล็บเท้าของคนตาย มันคือเรือที่ใช้ยกทัพเหล่า monster ขึ้นไปต่อกรกับเทพเอเชียในศึกแร็กนาร็อก ส่วนคำว่าไทกาที่ปรากฏก็เป็นตัวบ่งบอกได้ว่าเนกฟาไทกาก็คือเอนเฮริอาตัวละครไทกาที่ใช้เวทไฟนั่นเองครับ เธอกลายเป็น monster ทำลายเมืองนี้จนพินาศแต่ก็กลับมาได้สติอีกครั้งเมื่อพ่ายแพ้กับตัวเอกในที่สุด ในแง่ของ gameplay ก็ตามที่ได้เห็นนะครับว่า VALKYRIE Elysium นั้นเป็นแนว Action Hack and Slash ที่มีระบบการต่อสู้ที่รวดเร็ว มีระบบการเรียกใช้ skill ของ Einherjar และคิดว่าตัวเอกน่าจะมีท่าไม้ตายประจำตัวให้ได้กดใช้กันด้วย ยังไงก็ตามเกี่ยวกับ gameplay เต็มๆเอาไว้ผมได้เล่นแล้วค่อยมาเล่าให้ฟังกันอีกทีนะ ทั้งนี้ที่เป็นข้อสังเกตก็คือฉากหลังที่ส่วนตัวผมมองว่ามันค่อนข้างจะเป็นโทนเดียวกันไปหน่อย กราฟิกก็ดูอาจจะไม่ได้เวอร์วังมากนะครับ แล้วก็ยังไม่เห็นความหลากหลายของ map มากนักนั่นเอง VALKYRIE Elysium มีกำหนดการวางจำหน่ายให้กับ PlayStation สี่ และ PlayStation ห้า ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ ซึ่งก็จะเป็น Time Exclusive ให้กับทาง Sony ประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ หลังจากนั้นในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หรือว่าวันที่ สิบสอง เวลาไทย ชาว พี ซี ก็จะได้เล่นเกมนี้เช่นกันครับ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะ ก่อนจะไปดูวิดีโอตัวอย่างพร้อมซับภาษาไทยที่ผมทำเอาไว้ให้นะครับ The Moof ก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับ ทาง Advice ร้านอุปกรณ์ ไอ ที ครบวงจรทั้งจำหน่ายและซ่อม ประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ทาง Advice ก็มาพร้อมกับแคมเปญโปรหล่นทับลดทั้งเดือน ลดสูงสุด สองพันสามร้อย บาท ส่งฟรีทั่วไทยช็อปมันทั้งเดือนกับสินค้าราคาโดนไม่ซื้อไม่ได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ gaming gear อุปกรณ์เสริมต่างๆรวมไปถึงอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตคุณภาพเยี่ยมคุณผู้ชมที่กำลังมองหาสินค้าไอทีก็แวะเข้าไปเลือกซื้อได้เลยครับแล้วก็ยังสามารถใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับแล้ว Ophtus แว่นที่มาพร้อมกับเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้าจากจอมอนิเตอร์ โดยเฉพาะตระกูล Exalted Stainless Steel ที่เป็นรุ่นล่าสุดของแบรนด์นะครับ ก็โดดเด่นเรื่องการออกแบบที่เรียบหรู วัสดุพรีเมียม และที่เจ๋งมากๆเลยก็คือ ตัวแว่นประกอบขึ้นโดยไม่ต้องใช้น็อต Scout คือหนึ่งใน ห้า รุ่นที่ผมได้ทดลองใช้นะครับ ก็พบว่า Ophtus ในซีรีส์นี้ยังคงรักษาคุณสมบัติของการช่วยตัดแสง และความเบาบาง แต่ว่าแข็งแรงทนทานเอาไว้ได้เป็นอย่างดีทว่าผู้ใช้งานจะได้ตัวเลือกดีไซน์กับวัสดุที่พิเศษขึ้น ยกระดับไปอีกขั้นนะครับเพื่อสะท้อนตัวตนของเราคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางเพจของ Ophtus แล้วก็ใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะ เอาละครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
I'm out here looking for something. Despite the world being in the state it is.
Valkyrie, heed my words. Ragnarok tears our world asunder. All we hold precious lies on the brink of annihilation.
Running from me.
Return back from whence you came, lost soul.
I've already lost my homeland and the people I love. You would have me battle, even in death.
Glory. I've no interest in that. There's nothing left for me in this world. I just want a chance to make things right.
My name is Christopher. I have protected this land and its people as my forefathers did before me. Very well, then I pledge my loyalty as your Einherjar until the very end.
You are a being of divine power, are you not? Please, would you hear my plea? My name is Taika. It was once my duty to watch over this land.
Wretched soul, by Odin's command, you shall be purified.
I can handle this. So this is one of the four gifts. If I had to guess, I'd say this was Gungnir.
Engrave it upon your soul. Divine Assault! Nibelung Valesti!
Please allow me to conduct a small test of your mettle.
So we meet at last, little Valkyrie. I have no intention of harming you.
I failed to warn you of her. Our adversary was once a second-class Aesir. She goes by the name Fenrir.
I... I merely wish for the world to continue existing.